อะไรวะ เฮ้ย เฮ้ ไอ้หนูผมเห็นเหมือนเงาเด็กครับทุกท่านเด็กผู้หญิงครับ เฮ้ย เราเจอกับของบางอย่างครับทุกท่าน ของเด็กครับของเด็กจริงๆด้วยไอ้สัตว์เอ้ยกูบอกแล้วว่าตาผมไม่ได้ฝาดนะครับกระป๋องนม ชุดเด็กครับ
ตึก 4 ขยี้หลอน ร่ำลือถึงเสียงกู่ก้องร้องคำรามในตึกร้างที่สร้างไม่เสร็จแต่มีการเล็ดลอดแอบเข้า บรรยากาศเงียบเหงาหลอนวังเวงมาช้านานย่อมบ่มเพาะเรื่องราวอันหลากหลายนานวันเริ่มบานปลายจนเกิดกลายเป็นความน่ากลัว มืดมิดไร้ซึ่งแสงไฟสลัวเหมาะกับการทำชั่วในยามราตรี มีคนแอบเข้าไปมากมายหลากหลายจำพวกทั้งโรคจิตวิตถารและมั่วสุม มีหลากหลายกลุ่มและดูอันตรายยิ่ง หลายต่อหลายสิ่งที่อยู่ข้างใน แท้จริงแล้วมันคืออะไรกันแน่
โอ้ยทุกคนครับ รอยเท้าเพียบเลยครับผม รอยเท้าเต็มเลยครับ นี่ก็รอยเท้าแบบไม่ได้ใส่รองเท้าด้วยครับ โอ้ยรอยเท้าเยอะมากครับทุกท่าน โอ้ยนี่เบอร์เริ่มเลย อันนี้น่าจะ46ได้นะครับถ้าเป็นผู้ชายก็ไม่ต่ำกว่า เกือบ180ไปปลายๆนะครับผม ถึงว่านะครับที่เขาบอกว่า ไอ้บริเวณโซนด้านในนะครับผม มันอันตรายแล้วก็เป็นที่สุ่มเสี่ยงนะครับ แม้แต่นักล่าผีเข้าไปยังโดนขับไสไล่ส่งออกมานะครับผมต่างบอกว่าผีดุผีเฮี้ยน นะครับผมซึ่งตรงนี้จะผีหรือจะอะไรไม่มีใครรู้นะครับ แต่ที่รู้ๆเราไปดูความจริงกันเลยดีกว่าครับผมตรงนี้บอกไว้ก่อนนะครับต่อให้เป็นคนจรนะครับถ้าหากว่าไม่ได้รับแจ้งจากตรงจุดหน้าก็ถือว่ามีความผิดนะครับผมแต่ผมจะหลับตาข้างเดียวแล้วกันนะครับแต่อย่างน้อยๆคำตอบที่ผมได้คือต้องรู้ว่ามันคืออะไร ถ้าหากมีคนจรหรือคนไร้บ้านจริงๆที่น่าสงสารเดี๋ยวผมจะให้ค่ายังชีพด้วยแล้วผมจะได้ไปบอกแล้วก็ไปแจ้งเขาว่ามันมีคนจรอยู่นะครับผมเพราะจะได้กันเหตุที่ไม่ดีและเหตุสุดวิสัยต่างๆตามมาในภายหลังเพราะว่าตรงจุดนี้นะครับผู้ที่เข้าเข้าออกออกนะครับส่วนมากกิจกรรมที่เขามาทำบอกได้เลยว่าไม่ใช่กิจกรรมดีแน่นอนนะครับผมดูเอาแล้วกันสภาพแบบนี้นะครับผมคุณคิดว่าคนเหล่านั้นคงไม่ได้มาทอดผ้าป่าหรือทอดกฐินแน่ๆนะครับเหมือนมีเสียงบางอย่างอยู่ด้านในครับทุกๆคน ไอสัตว์เอ้ยบรรยากาศเดิมๆครับทุกๆคนบรรยากาศเดิมๆมาอีกแล้ว ผมเจอร่องรอยด้วยครับผม เฮ้ย เฮ้ย ว้า เฮ้ย โยนหินถามทางก่อนนะครับ พี่ชาย อะไรกันที่ทำให้นักลองของนะครับผมมากมายต่างพากันวิ่งกรูออกไป นะครับ บอกได้คำเดียวว่ามีหมดทุกสิ่ง ให้เลือกสรร เฮ้ย ใครอะ เชี่ยเราเจอกับรูหมารอดครับทุกคน เฮ้ย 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 เชี่ย เฮ้ย อะไรอะ เชี่ยมาจากไหนวะ ข้างบนหรือเปล่า อาจจะเป็นของช่างนะครับ ลังพาเลทนะครับ มันคือลังพาเลทแต่สำคัญคือ มันถูกเผานะครับทำไมมันถึงถูกเผาแล้วทำไมมันถึงมาอยู่ณจุดนี้นะครับเหมือนมีการจัดวางนะครับผมหากไม่จัดวางก็ต้องเผาจากด้านบนและโยนลงมาข้างล่างนะครับ
พี่ชาย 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 มาเล่นกันเถอะเรามาเล่นกันเถอะ
เฮ้ยสัตว์จะโยนหินลงมานะไอ้เหี้ยหัวกูเละเลยนะ อุ้ย เหี้ยโคตรเฟี้ยวเลย มีตึงตั้งตึงตั้งด้วยนะครับผม ไอสัตว์เยติเดือดเยติเดือดครับ แม่งเคยมีแม่มดมาด้วยครับผม หากฉันมีเวทมนต์เป็นแม่มดมีฤทธิ์เหมือนในนิยายจะเสกเธอ ให้เข้าใจ ให้บอกฉันดังๆว่ารักสักหน่อย ไปปิ้ง ไอสัตว์เอ้ยกูได้เวลหนึ่งแล้วเฮียไม่ได้ช่วยเลยกูเลย เอาวะตึกนี้วัยรุ่นมาลองของเยอะนะครับผมแล้วมักจะเจอกับเรื่องตื่นตาตื่นใจมากมายนะครับ ใครมาจอดแลมโบไว้นี่วะเนี่ยรองเท้าอยู่นี่ครบคู่แล้วมึงอย่าบอกว่าตีนเปล่าไปนะ เฮ้ย โหยโคตรเฟี้ยวเลยว่ะทำไมช่างไม่ทำงานต่อให้เสร็จ ช่างอู้งานนะครับคุณคิดว่าข้างบนมีคนอยู่หรือไม่นะครับ เรามาอุ้ย เอาแล้วมึงเอ้ยซินโดเรลล่าครับเวอร์ชั่น The Man ครับผมไอ้เหี้ยวิ่งหนีกูเมื่อกี้หรือเปล่าวะรองเท้าหลุดเลย ไม่กล้าเลี้ยวกลับมาเอานะครับ ตึก3ไม่มีส้นตีนอะไรเลยครับนะ ทำไปทำมาตึก4จะน่าสนใจกว่าแล้วนะครับผม โอ้ยเหี้ยพร้อมตกเลยทุกคนดูดิ โอ้ยสัตว์นี่ถ้ามึงปาใส่หัวกูนะตายเลยนะเนี่ย โอ้โห ไอสัตว์เอ้ย บันไดของพวกมัน มีบันไดด้วยครับทุกคน
ก็มีเสียงอะไรไม่รู้ตะโกนพี่
ตรงไหนไม่ได้ยินเลย
ตะโกนอู้ เนี่ยพี่
ตึกไหนตึกไหน
แถวโซนตึก 4 ตึก 5พี่
เชี่ยกูบอกแล้วตึก4ไอสัตว์เอ้ย เฮ้ย ไอเชี่ยได้ยินแล้วครับ เฮ้ย เงียบไปแล้วครับผม เฮ้ย ไอ้หนู เฮ้ย ไอ้หนู อะไรวะ เฮ้ย เฮ้ ไอ้หนู แป๊บนึงครับ โอ้ยสัตว์เอ้ยฝนแม่งมาตกเลยตอนนี้วะเนี่ย เมื่อกี้ผมเห็นเหมือนเงาเด็กครับทุกท่านเด็กผู้หญิงครับ 3-4 ขวบนะครับผมหรือ 2-3 ขวบนะครับแป๊บนึง เอาไอ้เหี้ยไม่มีอะไรนี่หว่า เอาไม่มีใครยืนเลย อะไรแดงๆอีกวะเมื่อกี้ หลุมดินครับทุกคน แต่ทำไมเมื่อกี้ผมส่งไปมันเป็นสีแดงๆวะเอาใหม่เอาใหม่ เฮ้ไอ้หนู น้องสาว ไม่ต้องกลัวพี่นะ พี่มาดีครับ อุ้ย ผ้าอะไรวะฮึบ รองเท้าเด็กอยู่ข้างหน้าแล้วเงาไอ้เหี้ยตึกสี่เจ๋งว่ะ ผมว่าแล้วครับว่าตึกสี่ไม่ต้องมีเหี้ยอะไรแปลกๆครับผมเหี้ยเมื่อกี้เป็นเงาเด็กเลยครับ หนู ที่เมื่อกี้เราส่องไปนะครับเหมือนอะไรแดงๆนะครับผมแต่แม่งเสือกไม่มีอะไร สวัสดีครับ มีคนอยู่หรือเปล่าครับ ไอ้หนู เงาเด็กผู้หญิง เฮ้ย ไอสัตว์มีถุงยางเฉยเลยครับทุกคน โหยเล็กล่ะ ไอ้เชี่ยเอ้ยแป๊บนึงครับ ไอสัตว์เอ้ย มาเล่นเหี้ยอะไรกันในนี้ อุ้ยเหี้ยเกือบตกแล้ว ลงไปก็รู้เรื่องอยู่นะเมื่อกี้เงาเหมือนเด็ก 2-3 ขวบครับ เฮ้ย ใครอะ เราเจอกับของบางอย่างครับทุกท่าน ของเด็กครับของเด็กจริงๆด้วยไอสัตว์เลยกูบอกแล้ว ว่าตาผมไม่ได้ฝาดนะครับ กระป๋องนม ชุดเด็กครับ แป๊บหนึ่งหมวก กระเป๋า ตุ๊กตา เสื้อผ้า เหมือนทิ้งมานานแล้วนะครับผมไม่ใช่ของใหม่หรือเพิ่งใส่นะครับ เหมือนทิ้งมานานแล้วเลยครับ อุ้ยเด็กวิ่งเร็วกว่าผมอีกเหรอเนี่ย สวัสดีครับ อุ้ยวิ่งเร็วมากเลยอะ หลานเอ้ย อะไรก็ได้แต่อย่าให้เป็นเรื่องเลวร้ายนะครับผม ลูกคนเดียวต้องเลี้ยงให้ได้สิอย่าถอดใจนะแม่หนูเอ้ยแป๊บนึง อย่าตัดปัญหาเด้อ นะ ยังไงเขาก็ลูกเรา เฉยไปเสียเวลาอยู่ตึก3ตั้งนานเลยครับทุกคน แต่ไม่เป็นไรนะไม่งั้นเราก็ไม่รู้นะเฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้ย อะไรวะ ไอ้เหี้ยนั่นมันหน้าต่างนี่วะ ไอสัตว์เมื่อกี้ใครวะ ภาพแตกต่างจากเมื่อกี้สิ้นเชิงนะครับผม สุดแล้วครับทุกคนมีแต่บันไดลงแล้วครับใช่ปะวะใช่ครับกองดินนี้เลยครับผม เป๊ะเลย โอ้ถูกที่เลยครับใช่เลย อีกรอบนึง อ๋อเชี่ยไม่มีเชี่ยอะไรเลย คุณคือผู้ตัดสินนะครับ อาจจะเป็นอะไรก็ได้นะครับผมอาจจะเป็นแสงสะท้อนของอะไรบางอย่างนะครับ จังหวะของต้นไม้หรือเปล่าแต่รอบเมื่อกี้ผมก็ทำให้ดูว่ามันไม่มีอะไรนะครับ แต่รอบแรกคืออะไรนะครับผมหรือจะเป็นคนจริง ๆ หรือจะเป็นเด็กจริง ๆ ครับ หรืออาจจะไม่ใช่เด็กเป็นการกระทบของวัตถุบางสิ่ง ซึ่งส่งภาพออกมาให้มันคล้ายเด็กนะครับ บริเวณบนกองดินนะครับ หรือไอเหวงนะครับผมหรืออะไรไม่รู้นะครับผมแต่สิ่งสำคัญก็คือเราอย่ากลัวมันก็แค่นั้นเองครับผมอาจจะเป็นความบังเอิญ หรืออาจจะเป็นความบังเอิญที่อยู่เหนือความบังเอิญนะครับ หรืออาจจะเป็นเรื่องที่อธิบายไม่ได้ หรืออาจจะเป็นเรื่องที่อธิบายได้นะครับ หรืออะไรก็ตามนะครับ ไม่สำคัญนะครับผม เพราะวันนี้นะครับเราไม่ได้มาหาผีนะครับผมแต่เรามาหาสิ่งมีชีวิตนะครับ เพราะสถานที่มีกรรมสิทธิ์นะครับผมหากผมพูดถึงผีหรือวิญญาณหรืออะไรพวกนี้ อาจจะมีเรื่องไม่ดีตามมาทีหลังนะครับผม คุณคือผู้ตัดสินนะครับ มันจะคืออะไรไม่สำคัญ เพราะสถานที่มีกรรมสิทธิ์นะครับผม แต่วันนี้เรายังไม่เจอสิ่งมีชีวิต หรือสิ่งใด ๆ ที่เรียกว่าไคจู เราเจอแต่เยตินะครับทุกๆท่าน เพราะฉะนั้นคุณคือผู้ตัดสินนะครับผม